สวัสดีทุกคนวันนี้ผมอยู่กับร้านสิบสีมามอเตอร์นะครับวันนี้ผม ตามคำขอนะผมมาหาข้อมูลนะครับเรื่องตารางการผ่อนของ MT หนึ่งห้า นะครับ Yamaha MT สิบห้า นะครับวันนี้นอกอ่า กระแส Honda นิดนึงเนาะเดี๋ยวผมจะพาไปดูตัวรถแล้วกันเนาะ ก็ขอมาก็จัดให้ครับใครอยากรู้รุ่นไหนนะก็สอบถามเข้ามาได้นะครับส่วนรายละเอียดเครื่องยนต์ผมไม่แน่ใจนะครับผมจะมาหาราคาเรื่อง ตารางการผ่อนนะครับแล้วก็ มาดูรูปทรงดีไซน์ของตัวรถนะครับ ตัวนี้จะเป็นอ่า โช้คหัวกลับเลยนะครับสีทองนะครับสวยมากสวยมาก เดี๋ยวตารางการผ่อนผมจะไปคุยเรื่องอ่าผ่อนและดาวท้ายคลิปแล้วกันเนาะ อันนี้ก็ดู รูปทรงดีไซน์ไปก่อนนะครับ ก็ใครสนใจนะครับมาดูได้นะครับที่สิบสีมา มอเตอร์นะครับ ก็จะอยู่ อ๋อ เยื้องๆกับโรงเรียนรวมมิตรวิทยานะครับ ตัวนี้ที่เห็นว่าจะมีอยู่สามสีนะครับ สองสีหรือสามสี สามสีนะครับมีสีดำสีน้ำเงินแล้วก็ออกอ่า ดำดำน้ำเงินน้ำเงินนิดนึงนะครับ ก็รูปทรงตัวรถก็ประมาณนี้นะ ก็ใครสนใจนะครับเข้ามาดูที่ร้านสิบสีมาได้เลยนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ร้านเลยนะสิบสีมา Yamaha สิบสีมา เยื้องๆโรงเรียนรวมมิตรนะครับ ก็เรื่องรายละเอียดตัวรถผมก็ไม่ได้อ่า ศึกษาขนาดนั้นนะครับก็นี่ราคาเต็ม จะอยู่ประมาณนี้นะครับ รถเครื่องยนต์มีหม้อน้ำด้วยนะครับตัวนี้ MT หนึ่งห้า นะครับ ก็ตามคำขอแล้วกันเนาะ สวยไหมชอบไหมก็ ลองช่วยคอมเมนต์หน่อยนะครับ โอ้ไฟหน้ามีสองชั้นนะครับเป็นไฟแบบ กลมนะครับแล้วก็ เป็นเหมือนตา สักอย่างเนาะ ตรงนี้มีท่ออ่ามีช่องลมด้วยนะครับไม่รู้ว่าใช้งานได้จริงหรือเปล่านะครับตัวนี้ ล้อสีน้ำเงินท้ายดำนะครับ เบาะเป็นตอนเดียวนะครับ ก็เดี๋ยวท้ายคลิปผมจะพาไปดูเรื่องตารางราคากันเนาะ นี่ครับตารางเงินดาวเงินผ่อนเนาะสำหรับ MT15 นะครับพอดีผมพาไปดูตัวรถมาแล้วผมก็จะพามาดู ตารางการผ่อนนะครับว่าใช้เงินเท่าไหร่นะครับ นี่นะครับใช้เงินอยู่ประมาณนี่เลยแต่เงินดาวนะครับ ยอดจัดนะครับแล้วก็ดอกเบี้ยนะครับที่ผมขีดเป็นสีเขียวเนาะ ก็ส่งก็สิบสองงวดหนึ่งหมื่น หนึ่งร้อยยี่สิบสองบาทนะครับยี่สิบสี่งวด ก็จะมีแล้วแต่เรทที่เราดาวนะครับ ห้าพันแปด ห้าพันสี่ แล้วก็สี่พันแปดนะครับ แล้วก็สามสิบหกงวดนะครับ ก็สี่พันสี่ สี่พัน แล้วก็สามห้านะครับแล้วก็ ใช้เงินรับรถประมาณนี้นะครับวันออกรถนะครับแล้วก็จะมีฟรี gift voucher นะครับหนึ่งหมื่นบาทนะครับ แล้วอ่าพอดีผมถามพนักงานนะครับเนาะบริการดีมากเลยครับขอบคุณมากครับก็ ต้องขอขอบคุณร้านสิบสีมามอเตอร์นะครับสาขาประจักษ์นะครับคือให้ ข้อมูลดีๆเนาะก็ เขาบอกว่ารับ อ่าทำเรื่องนะครับรู้ผลภายในสิบห้านาทีนะครับรอรับรถได้เลยนะครับไม่ต้องรอนานนะครับ ถ้าใครสนใจนะครับเข้าไปดูได้นะครับ Yamaha สิบสีมามอเตอร์นะครับสาขาประจักษ์นะครับ บริการดีมากครับผมให้ข้อมูลดีมากครับ ก็ใครมีข้อสงสัยอะไรนะครับหรือว่าใครอยากดูรุ่นไหนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับก็อย่าลืม เหมือนเดิมครับฝากกดไลค์นะครับ ฝากกดแชร์แล้วก็กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ประมาณนี้เนาะใครอยากรู้รุ่นไหนแล้วตารางเงินดาวเงินผ่อนก็คอมเมนต์เข้ามาได้นะครับ ก็ขอบคุณนะครับร้านสิบสีมามอเตอร์ด้วยนะครับสาขาประจักษ์นะครับ สำหรับข้อมูลดีๆเนาะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากครับผม